เด็กจิ๋วมีพัสดุมาส่งค่ะ คือไม่ใช่ว่าเด็กจิ๋วเอาไปส่งนะคะ
อ่ะหมายถึงอะไรคะไม่เข้าใจค่ะ พัสดุมาจากไหนคะเด็กจิ๋ว
ไม่รู้อะเนี่ยเขาส่งมาแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่อะค่ะคืออะไรก็ไม่รู้นะ
ส่งมาจากไหนคะ
ส่งมาจากร้านเธอเบงอะไรก็ไม่รู้เลย
เบงหน่อย ทอยบี้ฮะ
ทอยบี้นะคะ ตู้บอน11ถนนบางซื่อกรุงเทพ10800
อันนั้นที่อยู่เราค่ะ
10800นั่นเหรอ
ใช่ค่ะ มันคืออะไรคะทอยบี้ส่งอะไรมาคะ
อุ้ยอะไรอ่ะ ทอยบี้ส่งนี้มาให้
ถูกใจเหรอคะ
โอ้ยเด็กจิ๋วชอบแบบติดๆแบบนี้น่ารักอ่ะโอ้ยชอบชอบ โอ้ยมีมาให้หลายอันด้วยโอ้ยชอบชอบ
มันไม่ให้มาเยอะแบบนี้คะเด็กจิ๋วคะ
โอ้ยชอบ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 โอ้ยชอบอ่ะโอ้ยมีแต่ติดติดทั้งนั้นเลย ชอบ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 หมดเลยชอบหมดเลยชอบหมดเลย
เดี๋ยวเด็กจิ๋ว
อู้
เป็นอะไรไปลูก
ฮะ
จะเป็นอะไรไปคะ
ปะ นี่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกติดติดอันนี้ค่ะ อุ้ย
มีกี่แบบมันมีกี่แบบคะลูก
อุ้ย หลายแบบมาก
โอ้โหหนูจะเล่นไงหมดอ่ะไปบริจาคก่อนเพราะปีเป็นเฮ้ยถูกใจเลยเพชรเพชรแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหสติอารมณ์นิดนึง แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเด็กจิ๋วคะเนี่ย
ชอบเลย
เฮ้ยเด็กจิ๋วนี่คืออะไรนี่เนี่ยสติกเกอร์อะไรเนี่ยฮะ
นี่ใช่
เอานี้ก่อนแล้วกันแกะมาก่อนแล้วกันครับ
สติกเกอร์อันนี้เหรอ ไม่เอาเอาอันนี้ก่อนหนูอยากทำ
ได้ อันนี้ให้ปลาเล่นนะลูก
อันไหนที่เป็นเจ้าหญิงอะ
น่ารักดี
ที่เป็นเจ้าหญิงอยู่ไหนสโนไวท์เมื่อกี้หายไปไหนอ๋อ อันนี้ไหม อันนี้ไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลย
จะถามตาว่าเอาไหม
เอาค่ะ
โอเค
งั้นเอาลงที่พื้นไปก่อนค่ะ
นี่ ใช่ชอบ รีบแกะเร็ว ที่สวยๆนี้มันเป็นแผ่นหลอกมาค่ะ ไม่เกี่ยวนะคะ
อันนี้ก็สวยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้สวยกว่าเยอะเลยถ้าติด
นี่ถ้าให้เก่งจริงต้องติดกับด้านค่ะแบบนี้ กับหัวตาจะถ่ายได้ได้ปะ
ได้ ใช่สบายสบายชิวๆ
ฝึกสมาธิ เรียนรู้เรื่องสีตัวเลขและรูปทรง ห้ามเด็กเกิน3 ขวบเล่นออกแย่แล้ว พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนี่เขามีรหัสสีอยู่เห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีนี่ไง เบอร์1คือสีทองเบอร์2สีส้มแบบนี้ เห็นไหม นี่ติดเบอร์อะไรคะ
7
7สีแดงถูกต้องค่ะ จริงๆดูสีก็ได้เนอะ
น่าจะ น่าจะโอบอ
นี่ก็5 ขวบ5 ขวบขึ้นไปนะจิ๋ว
เอาอบมันไป
ไม่ธรรมดานะ แบบ4 ขวบเล่นไม่ได้นะ
เนี่ยป๊ามันต้องติดให้เล็งให้ตรงเนี่ยขนาดหนูยัง6ใกล้จะติดขวบแล้วยังไม่ตรง
เนาะ
ต้องมีสมาธิมากๆ
อ้าวไหนบอกกลับหัวให้ป้าไงลูก ไม่กลับหรอคะ
ไม่จับ ทำไม่ได้นี่ตัว L ตัว L
อืม
เด็กจิ๋วต้องใจทำเป็นทีละแถวดีไปเลย ตืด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 
นี่ป้าไปนอนก่อนแล้วพอหนูทำเสร็จแล้วมาปลุกป้านะลูก
โอเคไป
เด็กจิ๋วนั้นย้ายไป
ชาติหนึ่งผ่านไป
เออย้ายไปติดที่โต๊ะทำงานป้าข้างล่างก่อนลูกไป
โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
นักติดโต๊ะแคมูลเลยครับเด็กจิ๋ว ถึงไหนแล้วคะ
ถึงนี่ถึงบ้านแล้วค่ะ
เออดีฝึกสมาธิจริงๆด้วยแคมูล เงียบเลย โมโม่เห่าอะไรไม่รู้ครับ กระโปรงแม่มดเสร็จแล้ว
ไม่ใช่แม่มด
แม่ใครคะ
หูเหนื่อยมากนะคะนี่ติดมาได้กระโปรงอันนี้เด็กจิ๋ว
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเด็กจิ๋ว
ยัง
ยังค่ะแต่ว่าเด็กจิ๋วขอเอามาติดต่อพรุ่งนี้นะคะเด็กจิ๋วง่วงมากค่ะขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
<laughs> อ่ะ